สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวเราค่ะมาดูว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ของคุณเป็นไพ่10ดาบค่ะ10ดาบเป็นพลังงานด้านความขัดแย้งการเลิกราหรือความนิ่งเงียบเย็นชาแบบนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเป็นคนที่รักกันดีปกติธรรมดากำลังมีรักครั้งใหม่นะคะอาจจะข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปเลยส่วนใครที่กำลังมีประเด็นปัญหาความรักกำลังมาแอบส่องแอบดูในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ขอให้ฟังวันนี้เป็นแนวทางเรื่องดีๆเก็บเอาไว้เรื่องที่ไม่ดีนำไปวางแผนลดความเสี่ยงกันทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ เดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะว่าในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างนะคะคุณและเขาในเรื่องราวความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ไพ่ของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างพลังงานไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ ฮาโลฟันค่ะเป็นพลังงานไพ่ของรักต่างวัยไพ่ของศีลสมาธิปัญญาไพ่บุญวาสนาพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่และรวมถึงเป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภเลยด้วย <laughs> ตรงจังนะคะต่อมาค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ The Fool ค่ะ The Fool แปลว่าไร้สไตล์เพื่อนอิสรภาพชาวธาตุลมหรือแปลว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่หรือไม่เหนียวแน่นมั่นคงแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่ของคุณเป็น Hangman ค่ะ Hangman คือความเครียดความคิดมากความกดดันจะไปต่อจะพอทีนะคะไพ่เป็นไพ่ของ King ถือเหรียญค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภหรือพลังงานในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ปัดว่าชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนคุณน่าจะอยู่ในภาวะของความที่ กดดันในความรักความสัมพันธ์พอสมควรนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภเองชาวราศีเมถุนหรือชาวราศีมังกรก็ได้ด้วยนะหรือกลุ่มชาวธาตุดินก็ได้ด้วยนะที่มีประเด็นมีปัญหากับความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้และไพ่ในวันนี้ดูสิ มันมีพลังงานของพรหมลิขิตหรือพลังงานจักรวาลส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนะคะได้พบเจอกับใครเช่นชาวราศีมังกรอยู่ในความรู้สึกนะคะที่เขาเรียกว่ามีผลต่อใจแต่ที่ทำได้คงจะทำได้แค่ เขาเรียกว่าอะไรนะนิ่งเงียบนะคะแล้วก็อดทนอดกลั้นนะคะอยู่ในตรงนี้ก็ได้จะไปต่อหรือพอทีมีความรุมเร้านะคะอยู่ในความรู้สึกในความคิดความรู้สึกของชาวราศีพฤษภนั่นเองเดี๋ยวเราดูต่อค่ะนะคะแต่อย่างน้อยไพ่ในวันนี้ถ้ามีแนวโน้มของการจะไปต่อในความสัมพันธ์มันน่าจะเริ่มต้นแบบไลฟ์สไตล์เพื่อนมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในแนะนำหรือ ในที่นี้อาจจะแปลว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคัดกรองให้ด้วยแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวดูไพ่5ใบเพิ่มเติมค่ะออกมาบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนะคะมิถุนายนนี้บ้างพลังงานไพ่ใบแรกของคุณค่ะเป็นไพ่ของเดทค่ะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกก็ได้หรือเกิดในเดือนพฤศจิกายนก็ได้พลังงานไพ่เป็นลักษณะของความเครียดความคิดมากชัมพลันค่ะอาจจะมีใครสักคนกลับมาในความสัมพันธ์หรือขอร้องให้คุณกลับไปในความสัมพันธ์หรือคุณกำลังพยายามจะกลับไปในความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งแต่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยแน่อกไม่ค่อยแน่ใจ เดทแปลว่าเครียดคิดมากอดทนรอคอยรอเวลารอวาระรอโอกาสเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่นะพยายามกอบกู้ความรักกับชาวราศีพฤษภนะเขากำลังอยู่ในพลังงานของความไม่ค่อยมั่นใจหรือชาวราศีพฤษภเองเนี่ยอยู่ในพลังงานของการที่เครียดคิดมากหรือการใช้เวลามีเครื่องพิสูจน์ในการกลับไปในความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยก็ได้ไพ่ของเขาเป็นชาริออตค่ะเหนื่อยยากลำบากวิริยะอุตสาหะเส้นขนานในความสัมพันธ์นะอาจจะเกี่ยวข้องกับความห่างไกลหรือคนมีสีมีตำแหน่งด้วยก็ได้นะคะพลังงานไพ่เป็น5ดาบค่ะการขัดแย้งการเลิกลาการร้องขอที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือรักเรามันไม่เท่ากันและรวมถึงพลังงานไพ่เป็น9คราความห่างไกลครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์การพูดคุยที่มันไม่ค่อยลงรูปลงรอยหรือความขัดแย้งปัญหาด้านความหวาดระแวงก็ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภในช่วงนะคะเดือนมิถุนายนนี้ถ้าคุณมีปัญหาซึ่งมาจากความห่างไกล ครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ของการเลิกรากันไปสถานการณ์ในตอนนี้คุณน่าจะอยู่ในความนิ่งเงียบในความที่คิดอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอทีและมีแนวโน้มที่คุณอยากจะกลับไปเริ่มความสัมพันธ์แบบไร้สไตล์เพื่อนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยแบบประคับประคองเกื้อหนุนหรือปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะหรือเป็นเรื่องของความถูกต้องศีลสมาธิปัญญาที่จะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภมีความรู้สึกว่าอยากกลับไปเริ่มต้นในความสัมพันธ์ไหมก็อยากแหละแต่ก็คงจะไปในไลฟ์สไตล์ของเพื่อนยังไม่เร่งรีบยังใช้เวลายังไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องผูกมัดอะไรกันมากมันเป็นช่วงของการศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะแต่ในการเริ่มต้นของคุณในที่นี้นะคะระหว่างคุณกับคนรักระวังด้วยนะคะระวังด้วยคือไพ่เวลาขึ้น5ดาบกับ9คทาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะบ่งบอกถ้าใครที่มาดีลกับชาวราศีพฤษภแล้วเคลียร์ปัญหาเก่าไม่ได้พ่อแม่วุ่นวายพี่น้องวุ่นวายนะคะโดนการยุแยงตะแคงรั่วเจอปัญหาลุงลังระหว่างคุณกับเขาเช่นการทะเลาะเบาะแว้งปัญหาครอบครัวปัญหาด้านความรับผิดชอบต่อครอบครัวปัญหาด้านความห่างไกลระวังนะ เป็นการให้โอกาสก็จริงแต่เขาก็ใช้ความเงียบนะคะใช้ความเงียบเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะใช้ความเงียบหรือใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราดูให้ชาวราศีพฤษภ2มุมมุมแรกค่ะนะคะการให้โอกาสกับมุมที่2ค่ะเงียบแล้วไปเริ่มต้นใหม่ เงียบนะเงียบคือการบอกลาเราไปเริ่มต้นใหม่เดี๋ยวเรามาดู2มุมของชาวราศีพฤษภเดี๋ยวขอพลังงานไพ่นะคะ มุมแรกก่อนดูซิว่านะคะไพ่ออกมาบอกอะไรในมุมของการกลับไปให้โอกาสในความสัมพันธ์แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจับในเรื่องของไพ่คนรักคนรู้ใจกันนะว่าเขาจะคิดเขารู้สึกยังไงนะจ๊ะ ไพ่ในมุมของนะคะคนให้โอกาสในความสัมพันธ์เป็นการให้โอกาสที่ปัดบอกไปแล้วนะว่า คุณเองก็มีความรู้สึกเครียดคิดมากใช้เวลาไม่ค่อยแน่ใจแล้วก็มีแนวโน้มเหมือนมีความรู้สึกว่าถ้ามันยังรุงรังอยู่มากมายคุณอาจจะ เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สบายใจขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้ดูไพ่ของคุณในมุมของการให้โอกาสนะคะคำว่าให้โอกาสหรือการกลับไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์การที่เราจะลองกลับมาปรับความเข้าใจศึกษาดูใจไพ่ของคุณมี8ถ้วย นะคะไพ่ของความห่างไกลเพราะฉะนั้นอันดับแรกคำไพ่8ถ้วยแปลว่าความห่างไกลเหินห่างเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมหรือการต้องการก้าวสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมโดยเฉพาะในเรื่องราวเนี่ยมันมาพร้อมคำว่าให้โอกาสหรือไปต่อ มันอาจจะต้องมีอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก้าวหน้ามั่นคงหรือพัฒนาดีขึ้นกว่าเดิมโอเคเข้าใจอันนี้เก็ตเลย นะไพ่ของเด็กถือเหรียญค่ะมีใครกลับมาในความสัมพันธ์หรือคุณต้องการให้ใครกลับมาในความสัมพันธ์เก็ตเหมือนกันค่ะตรงนี้เนาะนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์เต็มๆเลยก็ได้นะเพราะว่าไพ่เป็น The Strength คือความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับค่อนข้างชัดเจนนะใน moment ของการให้โอกาสไพ่ของคุณได้1เหรียญด้วยอาจจะต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาฐานะเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณมีเกณฑ์ของการที่จะกลับไปในความสัมพันธ์แบบให้โอกาสแบบใช้เวลาแบบช้าๆและต้องเติบโตก้าวหน้ามั่นคงแข็งแรงหรือเกี่ยวข้องกันในเรื่องของธุรกิจการงานก็ได้นะ และนะต้องระมัดระวังด้วยถ้าคุณไปดีลกับชาวธาตุไฟคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการควบคุม control และอีโก้เพราะฉะนั้นการกลับไปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย ไพ่ปัด5ใบค่อนข้างที่จะดี ที่มีแนวโน้มของการกลับไปที่มันมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือชาวธาตุดินนะเพราะไพ่เป็นไพ่เหรียญทั้งคู่เลยมันมีเกณฑ์การกลับไปในความสัมพันธ์แต่คาดหวังในเรื่องของการเติบโตก้าวหน้าดีขึ้นกว่าเดิมอาจจะช้าๆได้พร้าเล่มงามและต้องลดเรื่องอีโก้ควบคุม control ปัดว่าอันนี้ดีนะอันนี้คือไพ่ของการที่ให้โอกาสในความสัมพันธ์ทีนี้ดูซิว่าในมุมของความที่มันดูจะรุงรังวุ่นวายนะคะคำว่าจะดูรุงรังวุ่นวายดูไพ่ซิมันออกไปเหมือนข้อแรกไหมนะคะไพ่ของคุณเป็นไพ่ของอัศวินถือเหรียญค่ะเกี่ยวข้องชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภการไปมาหาสู่การอุปถัมภ์การช่วยเหลือหรือการจีบปัดว่าน่าจะมีใครอยากจะกลับมากอบกู้ความรักความสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภก็ได้นะ นะคะและไพ่เป็น1ดาบค่ะ1ดาบแปลว่าการตัดสินใจ อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งค่ะแล้วก็ไพ่เป็นอัศวินถือดาบค่ะคุณอยู่ในระหว่างการตัดสินใจที่จะกลับไปในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นข้อ1หรือข้อ2เนี่ยสี่ดาบมาละ สี่ดาบคือความนิ่งเงียบ เย็นชาปิดหูปิดตาปล่อยวางทำไม่รู้ทำไม่เห็นนะคะเห็นไหมมาในแนวเดียวกันเลย <laughs> ทำไม่รู้ทำไม่เห็นมาแนวเดียวกันเลยนะอันนี้เข้าใจเลยแล้วก็พิจารณาอยู่เพราะฉะนั้นในข้อแรกที่ปัดบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ชาวราศีพฤษภให้โอกาสในความสัมพันธ์มันมีสิทธิ์ที่จะให้โอกาสจริงๆแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างช้าๆแล้วคาดหวังเรื่องการเติบโตก้าวหน้าชัดเจนลดอีโก้ลดการควบคุม control กับ2ค่ะนะคะคนที่มันค่อนข้างจะมีปัญหากันสักหน่อยอย่างที่ปัดบอกว่าความห่างไกลปัญหาครอบครัวปัญหาที่มันค่อนข้างจะรุงรังกันเยอะปัญหาที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกลับไปแล้วมันจะดีหรือไม่ดีคุณอาจจะใช้ความเงียบหรือเวลาเป็นคำตอบแล้วไพ่5ใบในสถานการณ์นี้มันอยู่ใน moment ของการที่คุณพิจารณาหรือการตัดสินใจจริงๆแต่มันจะเงียบกว่าอันที่1นะอันที่1เนี่ยมันยัง take action ยังให้โอกาสแล้วก็รอดูมีเรื่องแค่เวลา นะคะแล้วก็คาดหวังเรื่องการเติบโตแต่ในข้อที่2เนี่ยมันมีความนิ่งความเงียบคุณอาจจะพยายามคุณอาจจะตัดสินใจที่แบบ ไม่ไปต่อในความสัมพันธ์หรือมี2คนในความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจอยู่ว่าจะกลับไปหาคนเก่าหรือว่าจะกลับหรือจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วคุณยังเงียบๆในความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นในตรงนี้ค่ะนะคะถ้าคุณอยู่ในพลังงานของการพิจารณาข้อ2นะอยู่ในระหว่างของการพิจารณาจะตัดสินใจยังไงกับความที่เขามาขอโอกาสแต่มันยังเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะซีเรียสในชีวิตของคุณอยู่นะคะแล้วก็มีคนมาจีบคุณด้วยดูซิว่านะพลังงานไพ่ของชาวราศีพฤษภเองเนี่ยที่ใช้ความนิ่งเงียบนะคะที่ใช้ความนิ่งเงียบแล้วก็คิดเรื่องนี้พิจารณาเรื่องนี้เป็นคำตอบเนี่ยคุณจะตัดสินใจยังไงไพ่เป็น5ถ้วยนะคะ5ถ้วยเป็นพลังงานของการร้องขอไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะที่มีปัญหาอย่างที่ปัดบอกข้อแรกค่ะนะเลิกลากันเพราะว่ารักซ้อนพ่อแม่ครอบครัวความห่างไกลปัญหาด้านความหึงหวงหวาดระแวงนะคะมันมีประเด็นเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดว่านะ มาถามในคำถามนี้ว่าจะมีวันที่จะกลับไปในความสัมพันธ์กับชาวราศีพฤษภได้หรือไม่ตอนนี้ชาวราศีพฤษภมีคนมาจีบแล้วกำลังพิจารณาระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ถ้าคนเก่ายังอยู่ในความวุ่นวายกอบกู้ไม่ประสบความสำเร็จเขาไปง้อคุณหรือคุณมาง้อเขาแล้วมันยังอยู่เป็นประเด็นอยู่เป็นปัญหาอยู่เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกนิ่งเลือกเงียบแล้วมีสิทธิ์ที่จะไม่เลือกคนเก่าและไปเริ่มต้นกับคนใหม่ได้นะคะเพราะว่าไพ่คนเก่าได้5ถ้วยเนาะการร้องขอไม่ประสบความสำเร็จส่วนไพ่ของคนใหม่ได้ไพ่ของไปไปกลับกับอุปถัมภ์ช่วยเหลือเพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนะเดี๋ยวปัดสรุปให้ก่อนนะคะว่า ในมุมชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนข้อแรกค่ะ จะมีคนที่จะกลับมาขอกลับมาในความสัมพันธ์ หรือตัวคุณต้องการที่จะกลับไปในความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่คุณให้ในที่นี้ก็คือมีให้โอกาสแหละ และในที่นี้ค่ะ ทั้งข้อ 1 และข้อ 2 สังเกตดูนะจะได้ความว่าไปไปกลับกลับเหมือนกันทั้งคู่ และในที่นี้คุณต้องการความมั่นคง การเติบโตอย่างช้าๆ และรวมถึงค่ะนะคะมันมีความที่คุณอาจจะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ด้วย ส่วนในข้อ 2 ค่ะนะ กลุ่มของคนที่มันค่อนข้างจะมีประเด็นกันค่อนข้างมาก ไม่สามารถที่จะกลับไปในความสัมพันธ์แบบปกติได้ หรือพยายามจะกอบกู้แล้วมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จตอนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภกำลังอยู่ในพลังงานของการที่จะนิ่งจะเงียบกับปัญหานั้น ไม่พยายาม take action หรือแก้ไขอะไรใด ๆ และอาจจะใช้ความนิ่งความเงียบนะคะ หยุดทุกปัญหาทุกประเด็นและไปเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่แบบนี้ได้นะจ๊ะฉันเขาเรียกว่าใช้ความเงียบเป็นคำตอบนะคะแล้วก็ไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่แบบเปิดตัวคนใหม่ไม่กอบกู้รักเก่าแล้วเพราะเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วแบบนี้ได้นะจ๊ะนะคะทีนี้ในการไปเริ่มต้นใหม่ของคุณนะคะไม่ว่าจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าหรือคนใหม่ปะยังเห็นชาวราศีพฤษภยังให้พลังงานกับทุกๆคนอยู่ในความไปไปกลับกลับไม่ชัดเจนอยู่ทั้งคู่ได้นะเพราะตัวคุณเองอาจจะเหมือนไพ่10ใบแรกอย่างที่ปัดบอกให้โอกาสของการศึกษาดูใจแต่ยังไม่ค่อยรู้สึกเคลียร์ทางความรู้สึกคงจะต้องใช้เวลาเป็นคำตอบสักหน่อยนั่นเองเดี๋ยวดูค่ะว่าในไพ่ความคิดความรู้สึกนะคะที่บอกถึงนะคะความสัมพันธ์ระหว่างนะคะชาวราศีพฤษภกับคนรักคนรู้ใจ ชาวราศีพฤษภจ๋าไพ่คุณใบแรกคนรักคนรู้ใจคุณได้ไพ่2ถ้วยเลยเขารักคุณนะ เขารักคุณด้วยความจริงใจ มันเป็นไพ่2ถ้วยเลยไพ่เป็น7คทาค่ะปัญหาระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเกิดจากเรื่อง2 3ซ้อนนะรักแบบ2 3ซ้อนหรือ2ปัญหาเรื่องความขัดแย้งโดยเฉพาะเรื่องของอีโก้นะคะให้เป็น The Sun ค่ะคุณอาจจะมีลูกมีครอบครัวคุณอาจจะเป็นแสงสว่างทางใจของกันและกันและในที่นี้มันแปลว่าเขามีความรู้สึกคือคุณคือคนที่ทำให้เขามีความรู้สึกแบบ sunshine ในชีวิตอะนะคะเวลาอยู่ใกล้เรารู้สึกแบบปลดเปลื้องความเหนื่อยยากของตนเองเหมือนฉันเป็นต้นไม้ที่เจอแสงอาทิตย์เจอเป็นต้นไม้ที่ได้ฝนเป็นอะไรที่ถ้ามีเขาชีวิตฉันรู้สึกส่องสว่างมีเส้นทางที่จะเดินไป นะคะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกต่อชาวราศีพฤษภนะโอ้นะคะแต่สิ่งที่เขาอาจจะได้จากชาวราศีพฤษภในตอนนี้ไพ่เป็นคิงถือดาบค่ะเหมือนไพ่ใบล่างของตัวคุณไหม คุณอาจจะเลือกที่จะนิ่งที่จะเงียบ มันมีแค่สองมุมนิ่งเงียบเย็นชากับขัดแย้งเลิกลาแม้แต่คุณจะให้โอกาสเขาชาวราศีพฤษภคุณยังให้โอกาสเขาด้วยความที่ใช้เวลาและนิ่งๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือถ้าคุณจะตัดขาดเขาคุณก็ใช้ความนิ่งในการตัดขาดเขาในความสัมพันธ์แถมไปเริ่มต้นใหม่กับใครแบบเงียบๆนะแบบไม่ชัดเจนได้อีกด้วยว้าวชาวราศีพฤษภคุณยอดเยี่ยมมากนะคะ <laughs> นะคะไม่ว่าเขาจะแสดงความรักกับคุณอะไรยังไงก็ตามคุณจะใช้ความนิ่งใช้ความเงียบนะคะเป็นคำตอบในทุกๆอย่างนะเรียกว่าวางเฉยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องขัดแย้งก็ได้เนาะนะคะแล้วก็ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในที่นี้นะคะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างให้คะแนนกับเขาดีมากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าไพ่มันเป็น The Empress ค่ะ เขารู้สึกกับคุณก็คือเป็นแม่ของลูกเป็นภรรยาของเขาเป็นคนที่เขาจะแต่งงานด้วยเป็นคนที่นะคะผู้หญิงเธอคนนั้นมีความรู้สึกว่าอยากแต่งงานกับคนคนนั้นอะไรแบบนี้นะรับได้ในความเด็ดเดี่ยวนะเจ้าอารมณ์หรือว่าชอบควบคุม control นะคะของคุณได้อะไรแบบนี้เนาะนะคะ ไพ่เป็น3ถ้วยค่ะไลฟ์สไตล์เพื่อนเคมีตรงกันนะคะแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ เหมือนเราพูดเราคุยกันได้ทุกอย่างนะคะไพ่เป็น Devil Devil คือความเสน่หา นะคะกิเลสตัณหาวิบากกรรมความรัก ชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะที่ดีลกับคุณอยู่ในตรงนี้ตอนนี้ และส่งผลมีทั้งความเสน่หา ไลฟ์สไตล์เดียวกันพูดคุยกันได้ลงตัว มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแสงสว่างของกันและกันมีความรักความจริงใจอยู่ตรงนั้นถ้าไม่ติดในเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีพันธะมีครอบครัวแล้ว นะคะและไม่ติดใน moment คือในทุกๆการ take action มันจะมีแค่2มุมคือเงียบไปเลยหรือทะเลาะกันแค่นั้น <laughs> เขายังมีความหวังอยู่ในชาวราศีพฤษภนะเขายังมีความหวังอยู่ในชาวราศีพฤษภนะคะเขาจะปล่อยชาวราศีพฤษภ ไปอะไรนะมีอิสรภาพก็ได้นะคะ แต่ยังมีความหวังอยู่ในนั้นแล้วในความคิดความรู้สึกของเขาค่ะสี่ถ้วยค่ะเขาไม่เคยลืมชาวราศีพฤษภเลยแล้วยังรอการตัดสินใจของชาวราศีพฤษภอยู่ว้าว ฉันรู้สึกอินอะทำยังไงดี นะฉันรู้สึกอินอะทำยังไงดีเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงเดือนนะคะ มิถุนายนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะคนรักคนรู้ใจของคุณเขายังมีความรักความจริงใจยังเห็นคุณอยู่ในพลังงานบวกเสมอไม่ว่าคุณจะนิ่งเงียบหรือไม่ว่าคุณจะเลิกลาหรือในทุกๆการเจรจามันยังดูไม่ทำให้ดูเห็นภาพชัดในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือหลายครั้งมันจะเป็นความขัดแย้งแต่เขายังรู้สึกเสน่หาในตัวคุณยังเป็นไลฟ์สไตล์ที่ลงตัวยังเป็นคนเก่าที่เขายังให้คะแนนว่าคุณกับเขาเนี่ยสามารถไปได้ในความสัมพันธ์เป็นสามถ้วยเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนเก่าเป็นคนที่แบบเหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรนะสามถ้วยอะนะมันเป็นอะไรที่เรากินข้าวกันบ่อยเราไปปฏิสัมพันธ์กัน สังสรรค์เฮฮากันได้นะอันนี้นะมันไม่ทำให้รู้สึกฝืนอกฝืนใจนะคะและยังมีความหวังอยู่ในนั้นมีความเสน่หาอยู่ในนั้นและเขาไม่เคยลืมคุณเลยและรวมถึงนะสองดาบค่ะสองดาบเขายังรอการตัดสินใจของคุณหรือรวมถึงค่ะในเรื่องราวนี้มันอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภที่ไปมีคนอื่นแล้วก็ตามเขาก็ยังรอที่ชาวราศีพฤษภจะหันกลับมาเลือกเขานะคะและในความขัดแย้งในที่นี้ค่ะ บอกเลยนะคะชาวราศีพฤษภต้องถามแน่นอนละว่าในความขัดแย้งในที่นี้นะคะ ไพ่มันเป็น9คทาค่ะเห็นไหมมันมาจากปัญหาอะไรเหมือนไพ่ของคุณในตอนแรกไหมที่ปัดบอกไป9คทาครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ความห่างไกลความรับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวลูกเต้า นะคะปัญหาในเรื่องของความหวาดระแวงการพูดคุยแล้วมันไม่ค่อยลงตัวกันมีอีโก้นะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังในตรงนี้ระหว่างคนรักคนรู้ใจกับชาวราศีพฤษภเลยที่จะทำให้นะคะเขาเรียกว่าเหมือนคนเหนื่อยๆแล้วมาคุยกันพอคุยกันแล้วมันเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ของคนรักคนรู้ใจของคุณในที่นี้การเลิกลาของคุณค่ะมันเกิดขึ้นจากประเด็นเกี่ยวกับนะคะ9คทาอย่างที่ปัดบอกไปเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เป็น10ดาบนะคะแล้วก็ปัดยังเห็นว่าคนคนนี้นะชาวราศีพฤษภเขายังแอบส่องดูแอบดูคุณสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณเขาเห็นว่าคุณไปคบใครไปดีลกับใครแล้วเขายังคาดหวังในเรื่องของการกลับมาเป็นครอบครัวนะคะกับคุณอยู่อีกด้วยแต่สิ่งที่เขาทำได้คืออะไรคะ นิ่งเงียบ <laughs> นิ่งเงียบปิดหูปิดตาปล่อยวางในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแต่เขาก็ยังคิดในเรื่องนี้อยู่เสมอปัดว่านะไพ่ที่ออกมาในวันนี้ค่อนข้างเป็นไพ่ที่มันชุดเดียวกันมากเลยอะดูสินะชุดเดียวกันมากๆเลยระหว่างชาวราศีพฤษภกับคนรักคนรู้ใจเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภที่จะมาดูดวงกับอาจารย์ปัดค่ะคุณจะต้องมาถามแน่นอนว่านะคะ คนที่จะกลับมาในความสัมพันธ์คุณสามารถให้โอกาสเขาได้หรือเปล่าให้โอกาสไปแล้วมันมีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จความรักในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้หรือไม่นะคะนี่คือพลังงาน นี่คือคำถามของชาวราศีพฤษภนะคะคุณจะถามว่านะคะคนที่กลับมาในความสัมพันธ์สามารถให้โอกาสเขาได้หรือเปล่าและสามารถที่จะมีแนวโน้มการประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ได้หรือไม่ปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะวันเดือนปีเกิดจะบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนคู่วิบากกรรมคู่เจ้ากรรมนายเวรทุกคู่สามารถไปได้อย่างแน่นอนถ้าคุณเลือกที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์เลือกที่จะทะเลาะกันเพื่อให้เรารู้จักกันมากขึ้นเลือกที่จะลดอีโก้เพื่อให้เราประคับประคองความรักความสัมพันธ์ให้ผ่านช่วงเวลาระยะเวลาปี2ปี3ปีแค่นี้เองค่ะวิบากกรรมมันเข้ามาทดสอบเราไม่นานนะคะเราจะต้องมีสติในการแก้ไขเรื่องชีวิตคู่ไปพร้อมๆกันเพราะชีวิตคู่มันต้องแก้ด้วยคน2คนเนาะแต้มบุญที่ดีต่อกันทำให้ทุกคนผ่านไปได้อย่างแน่นอน มากกว่านั้นค่ะสำหรับใครที่อยู่ในภาวะของเจอความนิ่งเงียบนะคะคงจะต้องมาถามแน่นอนว่าความนิ่งเงียบนี้ในพลังงานไพ่ของเขาความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ยหมายถึงเกณฑ์ของการเลิกราหรือเปล่านะคะเพราะว่าปัดยังเห็นไพ่คนรักคนรู้ใจเนี่ยมันยังมีไพ่ของคนที่เรียกว่าอะไรอ่ะยังมีความรักอยู่ในนั้นความเสน่หาอยู่ในนั้นแต่แค่คุณกับเขาอยู่ในสภาพการของความที่ไม่สามารถพูดคุยเจรจาหรือเรื่องราวเนี่ย มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาจนเกินกว่าจะเยียวยาคือมันเลยมาจนแบบกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นใครที่มาดูดวงอยู่ในจุดที่เรียกว่าสงสัยเราคงกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะแต่เรายังปรารถนาดีต่อกันและอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยมันจะมีวันหนึ่งที่เราได้หวนคืนมาหรือไม่อันนี้ต้องดูดวงส่วนตัวเนาะนะคะแล้วก็นะคะในบางคู่บางคนค่ะถ้าตกในเกณฑ์ขัดแย้งเลิกลาแล้วไม่มีพลังงานเนื้อคู่แล้วเกณฑ์การกอบกู้ค่อนข้างจะยาวนาน ปัดจะบอกลูกดวงตามตรงเช่นเดียวกันว่ามันอาจจะมีแนวโน้มที่คุณไม่ได้ประสบความสำเร็จไปตามคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะเพราะมันจะเป็นไปตามข้อ2ที่ปัดบอกว่าเขาจะใช้ความเงียบเป็นการบอกลาและไปเริ่มต้นกับคนใหม่แบบเงียบๆเช่นเดียวกันเพราะตัวเองเขาเองก็มีภาวะของความเครียดความคิดมากไม่ใช่เขาไม่รักแต่มันไม่ลงตัวจริงๆอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนะคะมิถุนายนนี้ค่ะระหว่างนิ่งเงียบเย็นชากับขัดแย้งเลิกลาอาจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างการให้โอกาสและใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กับการเงียบๆแล้วนะคะไปเริ่มต้นกับคนใหม่เลยเงียบๆเป็นการบอกลาแล้วไปเริ่มต้นกับคนใหม่แบบเงียบๆอันเนี้ยนะคะมันเป็นแบบไหนในดวงชะตาของคุณนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ